สวัสดีครับมาพบเกมเศรษฐีมีอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์จี้นะครับคือไม่อวยแล้วกันนะครับผมก็ลองเล่นมาสักพักแล้วกันนะครับเป็นจี้2อันนี้นะครับจี้บอทจับกักขังนะครับใคร warp นะครับก็คือโดนเรียกมาโดยการเรียกนี้จะติดหมวกแล้วก็ติดเกราะป้องกันนะครับและโดนเรียกมาปุ๊บไม่แสดงผลออก 15% แล้วก็ขังคุกฝ่ายตรงข้ามผมชอบแค่ skill ขังคุกนะครับก็คือถ้า 35% นี่ออกนะครับต่อให้โดนป้องกันแต่เขามาตก landmark เราใน turn เขานะเขาก็โดนขังคุก มันงงๆไหมงงแต่ก็มีไว้ก็ดีอ่ะ นะครับจริงๆถ้ามันเล่นคู่กับดักมันจะดีมากเลยนะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาเดินผ่านแล้วดักก็มีโอกาสติดขังคุก นะครับแล้วก็อันที่2นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกับ skill ดักแล้วกันเนาะ อันที่2นะครับกับลูกบอลสีทองโล่ในตำนานนะครับก็คือเป็นบอลทองแล้วก็ตกแล้วได้ตกแล้วกลับเมืองแค่นั้นเองครับ จริงๆผมมองว่ารองเท้าน่าจะดีกว่านะเพราะว่าในดีกว่าหมายความว่าคือต่อให้เรามี land เดียวนะครับเราก็จะสามารถกลับหรือว่าไปพื้นที่ตรงกลางได้สร้าง land ต่อได้ไง get ปะมันก็แล้วแต่เมืองแล้วแต่ด่านที่เราเล่นนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมมองว่ามันดีคนละแบบนะครับ บอลทองก็มีโอกาสติดเยอะกว่านะครับ ไป เรามาลองดูด่านเซิร์ฟสเก็ตนะครับเป็นไงครับ เราเจอนะครับ โอ้ ตัวโหดด้วยนะครับเนี่ย เซิร์ฟสเก็ตทาสีนะครับด่านนี้เราน่าจะสู้ทางสายวิกยากนะฮะแต่ก็ไม่ใช่สู้ไม่ได้นะครับ เราทอย6ก่อนเลยครับ ผมว่าผมเล็ง4นะ อ้อ รู้สึกว่าไอเนี่ย แต่เรือ warp นะครับจะออกดีกว่านะคือเปอร์เซ็นต์ต่างกันไม่เท่าไหร่อะครับแต่รู้สึกว่าความออกมันออกดีกว่า นี่เห็นปะออกปุ๊บแล้วกลับเมืองเห็นไหมฮะ ชับเราก็จะได้2 landmark นะครับเราก็ทอยขี้นิดนึงนะครับ ทอย7ก็ดีนะ มันจะใช้กับยุนลังที่ดีเพราะว่ายุนลังเขาต้องการกลับเมืองเพื่อลุ้น ห่อเหินอากาศออกนะครับ เหมือนตัวนี้ไม่มี warp นะใช่ปะอ๋อมันมีบอลทองเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยววันนี้ลองยุนลังก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลองตัวดักนะครับ จริงเราเอายุนลังใส่ดักมาก็ได้นะ โอ้โหกลับไหมกลับไหม อ๋อเขาไม่ได้ตกเมือง7นะครับยับไหมไม่ยับนะ ได้อยู่ มากว่าจะออกครับลุ้นแทบตายนะครับ ลายนี้ยังไม่มีเมืองโอ้โหตั้งทอย2อ4ทอยแรงจริงอาจจะทอยโง่ก็ได้ผมอะ กลับไหม โอ้ยติดดีอยู่นะ ติดอยู่ดีอยู่นะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ทอย12 12ออก10ขอบคุณ <laughs> ชิบหาย ถอย5ได้ปะ5ไป โอ้ยเฮียถอยเฮียอะไรตรงข้ามหมดไอ้เอ้ยดูดิ โอ้
สร้างแลนด์มาร์ค
โหเฮีย 80% ก็ไม่ออกครับ โดนเตะด้วยนะครับเนี่ย เขาเรียกว่านิ่งเตะนิ่งเตะ โอ้ชิบหายละ ตอนนี้เราคุมเกมอยู่เพราะว่าหมอกเราเยอะนะครับ หมอกเราจะเยอะนะครับโดดได้ไหม โอ้โหไม่ออกว่ะ ถอย10ไป เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้นะครับไปเอานี่ก่อนเอาจรวดนะครับเราไปขัดจรวดกัน แล้วก็มาตรงนี้นะฮะเด้งไหมฮะ เด้งนะครับเด้ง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 ยังไง ลองดูนะครับ ฟ้าบ ยังไงครับ ตัดการนะครับ ไม่ได้รู้สึกดีเลยที่ชนะเขานะครับ คืออยากมาลอง skill นะครับเดี๋ยวลองดู skill ดักไหม ดักแล้วขังนี่ไหมฮะมีตัวอะไรที่มีดักบ้างวะเดี๋ยวผมขอดูก่อนอันนี้ยุนลังครับคือกลับเมืองดีอยู่เนาะแล้วก็เรายังไม่เห็นความสามารถอันนี้นะครับต้องรอนะครับเฮ้ย ตัวนี้ได้อยู่นะเดี๋ยวลองดิราโกนครับราโกนเดี๋ยวเราจะลองกับราโกนนะฮะเดี๋ยวก่อนเราขอเอาตัวหาตัวใส่กัน ราโกนเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอหาสล็อตว่างก่อน ลาโกนลาก่อนนะครับเดี๋ยวนะผมหาก่อนลากอนอยู่นี่ ทำไมมันมีหลายช่องวะเอโรนี่เนี่ย โอเคเดี๋ยวลองลาโกนนะครับในเวอร์ชั่นของ skill ดักนะครับเราติดตั้งก่อน ตัวลาโกนเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วนะครับยังมี buff อยู่ด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวถอนมาก่อนนะครับ แล้วก็ กับย้ายในแถวชาร์จโล่เดี๋ยวเอาก่อนนะครับ อ่ะมีหมวกแล้วเนาะ skill ปันซ่าผมว่าผมจะไม่เอาไปนะผมจะเอานี้ไปนะครับนี่ แล้วก็ skill ดักเดี๋ยวเขามีดักอยู่แล้วนี่ ไม่ต้องดักครับแล้วก็เราเอานี่ไปนะครับรองเท้ากลับเมืองนะครับ โดดแล้วกลับเมืองงี้เหรอ ลองดูนะครับ ไป เราไปดูกับลาโกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเอาจี้ใหม่ไปลองผมไม่คิดถึงว่าลาโกเขาจะเล่นได้นะ น่าสนใจอยู่นะ เพราะถ้าเอาทั้งโดรนไปแล้วก็เอาทั้งป้ายสีไปนะครับไอโดรนที่มันระเบิดอ่ะ โอ้เราเจอแอมเบอร์เหรอครับแอมเบอร์เขามี skill กระโดดนะ
มาดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ถ้ามันกลับเมืองด้วยมันมีโอกาสล็อกด้วย
เล่นเกมเศรษฐี
ไปลองดูนะครับ ไป ถ้าเอานี้ไปแปลว่าเราโจมตีได้3ครั้งต่อ turn ฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ turn เราก็จะไม่มีอะไรโจมตีนะครับหมายความอะไรหมายความว่าเขาทอยอย่างเงี้ยนะครับเขามีโอกาสโดนโจมตีจากมังกรแล้วถ้าเราเอามังกรวางไว้ ลายสักลายหนึ่งอ่ะมันจะเดินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ โจมตีจาก โดรนก๊อปปี้ระเบิด แล้วก็มีโอกาสถ้าเขา warp ด้วยเขามีโอกาสโดนเรียกมาอีกครับ3 step ถือว่าเกรียนอยู่นะ ยังไง ชึบไหม เขาไม่มี skill เลยเหรอโอ้โห นี่กูเล่นกับเขาอยู่ใช่ไหมเนี่ย ขอโทษครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นแล้วกันถ้างั้นอ่ะอันนี้คือมาลอง หรือจะลองเล่นกับตัว ID ผมไหม ID ลอง สร้าง ไม่ออกว่ะท่านผู้ชม มี skill สร้างเขาเอาเรื่องอยู่นะ เขาก็สร้างดีอยู่นะ แต่มันต้องเด้งเมืองว่ะมึง ทอย4ได้ไหม โอ้ทอย4ออก6สุดยอดไปเลย เนี่ยสร้างปุ๊บมังกรออกใช่ไหมครับ เรายืนบนแลนด์ด้วยนะครับจริงมันต้องรอ เท่าที่ผมลองนะ เป็นการกระโดดอะจะดีสุดเพราะว่ามันมีโอกาสเด้งไปเด้งมาแล้วก็ทำให้ มีโอกาสได้สร้างรังมังกรเยอะขึ้นนะครับโหเฮียทอย10
โปรดเลือกพื้นที่
อ่าฮะ ไปลองดูนะครับ ต่อโอกาสทอยได้เยอะขึ้นนะ ยังไงต่อ กลับเมืองไหม ไม่ออกอะไรเลยพ่อหนุ่ม ลองดูเฮ้ยเขามีอันนี้นะเว้ย Full Armor Jetpack คือการวาร์ปไปนะครับ นี่กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ไป เราลองดูครับ ไปได้1ขั้นชาร์จ1นะครับแม่งเขียน 100% ไหมเนี่ย ตอนแรกมาแรกๆแม่งเขียน 100% นะฮะแต่จริงๆในเนี่ยครับ ไม่รู้ในสคริปต์เขาเขียน100หรือว่า75ครับ
ช่องพิเศษแสดงผล
กลับเมืองไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกไหมออกบ้างเหอะจะเอาดักเนี่ยประเด็นน่ะ เดี๋ยวทอย12ไปใช่ปะ2หลังได้ปะ ทอย12ออก12หลัง <laughs> สุดโคยไปเลยนะครับผมจะลองเอ้ยไม่ได้ดิมันต้องรอให้เขาต้องวาร์ปด้วยมันถึงจะออกหูแม่งหลายเงื่อนไขยังวะ มันหลายเงื่อนไขเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยป่านไป โอ้โหเนี่ยเขาโดดปะวะ เอาเหอะยึดไปให้เขาหน่อย อ๋อฮะ ไงต่อเขาลงเมืองเขาแล้วสร้าง โดดมาขอโดดมา โดดมาโดดมาสวย โดดมา ออกไหมไม่ออก50% ไอ้เหี้ยมึง30% มึงจะเป็นเหี้ยอะไรมึงมันตายเหรอหรืออะไร โอ้ยชิบหาย บวก 30% ไม่ใช่ว่าจะติดนะ 80% อยู่เนี้ยนะครับไม่รู้ว่ามันคิดเหี้ยอะไรอยู่นะครับสมดุลคือเหี้ยอะไร รู้จักแต่อับดุลน่ะอับดุลเฮ้เฮ้ถามอะไรตอบได้ตอบเข็ม สายมังกรนะครับลองดูนะครับ ทอยขี้11ได้ปะหลังไป จัดไป แล้วเดี๋ยวได้บินอีกหนึ่งที แล้วเราก็จะมาตรงนี้ กลับเมืองอีกไหมขอกลับเมืองขอสวยๆโอ้โหไม่กลับด้วย ไม่ออกเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไม่ออกแต่พอเวลาผมออกพวกเอาแปนที่มันกระโดดอ่ะแปนสร้างที่มัน พื้นที่ที่ยืนอ่ะมันออกถี่แล้วออกบ่อยมากนะครับคือมันได้ทั้งออกมันได้ทั้งสร้างแล้วมันได้ทั้งกลับเมืองไง ยังไงครับเขาโดดมานี่ไงเขาเรียกมานะครับอะไรต่อเรียกมาปั๊บฟืบ ขังกง เฮ้ยออกก่อนเหรอ skill ออกก่อนเหรอครับ แล้วขังไหมออกแล้วขังไหมออกแล้วขังนะครับเพื่อ ถ้าเขาได้โจมตีก่อนนะครับ อย่างเงี้ยเสียเปรียบนะเนี่ย เสียเปรียบมากๆเลยนะครับเนี่ยเขาโดนขังกงนะครับ ผมอาจจะลองว่าเวลาเรา อันนี้ไม่ได้ออกรังมังกรผมจะลองแค่รังมังกรได้เลยครับยังไง ไม่ได้เอาตัดการเนาะหรือเอามาวะ เอามาเหรอ อย่าดูรังมังกรแล้วเขา skill ออกอะครับ อันนี้เราจะได้เห็นน่าจะเห็นนะครับเพราะว่าเขาได้กระโดดมา ลองดูครับลองดูเซตนี้ เอ้า เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวเจอเขาจะทอยนะครับ10ไปโดนดักไหมดัก แล้วก็เอ้าอีหยังวะ <laughs> โอ้โหอยู่ไปเข้ามาดา2 ดอกโอ้โห ถือว่าค่ายากนะครับเนี่ย เรามังกรออกนะครับเดี๋ยวก่อน เราคิดก่อนว่าจะไปไหนดีนะครับ ฟ้า ไม่ต่างกันไม่ต่างกันให้มันรีไปอันอื่น ไปครับ สร้าง ยังไงครับโดนดักโดยเรามังกร ดักก่อนแหละนะครับ แล้วไงต่อ skill ไม่ออกเหรอ เฮ้ยตัดการ์ดออกเฉย เอ้า เรารีวิวแค่นี้ไหม เรารีวิวกันแค่นี้ไหม หรือจะลองดูตัว ID ลองผมไหม เดี๋ยวลองดูอีกรอบแล้วกันนะครับ คือมันไม่เหมือนยุคก่อนยุคก่อนมันจะมีคนเล่นเยอะกว่านี้นะครับ คือตามสภาพอะเนาะ เกมเศรษฐีชื่อเศรษฐีแต่คนเล่นแม่งจน อ้าวโอลีนได้อยู่นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เลข
ใช่ปะดักโอลิน
ได้ลูกเต๋าเลย
ดักโอลินเหรอครับเขามี skill warp ใช่ไหม เขามี skill charge ใช่ปะโอ้โห โดดเลยครับลองดูนะครับลองดูน่าจะได้อยู่นะครับไป เขา auto ไปแล้วครับ อ๋อเปล่าเดี๋ยวนี้เกมมันแบบหลุดเองมันก็เหมือน auto นะ warp ไปนะฮะตาฉันแล้ว แล้วยายฉันอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ ไป เราทอยขี้ได้ไหม แต่อย่าทอยคู่อ่ะ ขอ4ได้ปะ4หาย โอ้ ไอ้แค่2ก็ไม่ได้โดนตัดเมืองแน่นอนนะครับ ยังไง สร้างแต่มังกรไม่ไปมังกรไปหนึ่งแรงไป
สร้างแลนด์มาร์ค
เออ
ชั่นพิเศษ
ยังไงโดดเข้าตรงกลางชัวร์ดูทรงแล้วเอ้า เอาว่ะเอาลินสู้ว่ะ <coughs> สร้าง ไงต่อ นี่เรียกมายังไงขังกง ทิ้งก็ออกดี ชิบหาย จริงๆผมอยากลองที่แบบเขามีเกาะมีโล่ป้องกันอ่ะเดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราเข้ามาลองแบบเจาะลึกกันไหมอันนี้เราลองไปพอสมควรก่อน ถือว่าติดดีไหมผมว่ามันยังได้อีกอ่ะ เพราะว่า ไอโอกาสเนี่ย 35% อ่ะมันไม่ได้เยอะนะเว้ย แล้วยิ่งแม่งเจอบวกป้องกันเจออะไรป้องกันเข้าไปอีกแม่งทำอะไรยากมากเลยอ่ะ แต่มันก็มีดีกว่าไม่มีนะครับมันใช้สำหรับแบบ จวนตัวจริงเพราะว่าไอ้ที่ส่งไปเกาะล้างอ่ะมันมีแล้วระยะเวลาจำกัดใช่ไหมล่ะ ผมว่ามันใช้การ เสียดายอ่ะ โดดมานี่ มันก็เหมาะกับลากรดีนะ ได้ไหม ไม่ตัดการได้ 60% ครับ double 2 ยังไง เล่นลายกลางแล้วครับ ลองดู แต่ <coughs> อย่าเคลื่อนไหวเยอะนะจ๊ะ โดดด้วยครับมันกระโดดเห็นไหมฮะ เอาทัมโบลีนออกนะครับทัมโบลีนธนสุการออกนะครับยังไง 15% ออกดีกว่ากูอีกนะครับเรียกอีกแล้วนะครับ เฮ้ยทำไมมันออกดีวะหรือแปลว่าไอ้พวกที่มันถ้ามันมีตัวไหนที่มันออกเยอะมันจะออกดีเหรอ แต่เขาออกดีอยู่นะแต่กี้เขาโดดมา2ทีเขาติด2ทีเลยนะครับ ก็อวยหรือเปล่าไม่รู้ เราจบเลยไหมไม่อยากจบว่ะเดี๋ยวเราไปลอง ตอนนั้นก็จบ ชิบหายแล้วไงเดี๋ยวลองดูนี่ผมอยากจะลองไอ้นี่มากกว่าดักนะครับ <coughs> อ้าวเรามังกรออกนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ เฮ้ยเข้าไปนู่นว่ะ เรามังกรแม่งอยู่ได้แค่ turn เดียวชิบหาย จริงๆแม่งแพ้นี่นะไอ้น้ำแข็งอยู่2 turn อย่างน้อย2 turn เราก็ยังหลั่นล้าได้ turn หนึ่ง แต่ไอ้นั่นมันอยู่ได้จบ turn ใช่ไหมแต่เราโอกาสสร้าง เท่ากับ ทั้งสร้างทั้งตกอะ ลังมังกรลังมังกรลังมังกรมังกร ถอย5ได้ไหม อย่าเบิ้ลเด5ได้อยู่ ดักไป ดักไหม จะดักจำเปาะไหมดูดเหรอ ออกไหมครับป้องกันออกด้วยนะครับ เราอยากลอง skill เฉยๆเราไม่ได้อยากมา ไม่ออกเหรอ รองเท้าออกไหมรองเท้าออก เรากลับเมืองก่อน กลับเมืองไหนที่ไม่โดนเขาอะ ขางนี่แหละลองดูอยากลองดู ติด ขายเมืองเลยอะ อ้าว เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมเอา ID มาลองดีกว่านะครับสรุปคือ2จี้นี้เป็น2จี้ที่เกรียนเหมือนกันนะครับเล่นได้กับหลายตัวอยู่นะอย่างราโกนถ้ามี skill สร้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ skill ในการดักอยู่แล้วนะครับก็เราใส่แค่บางอย่างให้มันดู success กัน weak ไปบ้าง หรือว่าโจมตีคือลาโกนเขาถนัดในการโจมตีของ turn คนอื่นเพราะว่ามังกรเขาเดินได้เรื่อยๆนะครับถ้าเขาไม่ตกตัวที่ตัวมังกรก่อนเนาะ หรือว่าใคร warp ก็จะโดนเรียกมาแล้วก็ต่อสร้างก็โดนยิงต่อแล้วก็สร้าง landmark เสริมนะครับซึ่งเป็นตัวที่ เอาเรื่องนะคือมันเติมเต็มในส่วนของ turn อะ คือบางตัวโจมตีใน turn ตัวเองไม่ดีนะครับแต่ใน turn คนอื่นป่วนชาวบ้านได้มากนะครับก็แล้วแต่จะชอบนะฮะ ซึ่งลาโกนในเซตนี้สามารถปล่อยใน turn ฝั่งตรงข้ามได้เลย auto เผื่อยังชนะเลยนะอันนี้แค่บอกเฉยๆนะครับมันไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะครับแต่แค่บอกว่าการที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วโจมตีในฝั่ง turn คนอื่นได้แม่งเกรียนนะครับก็ลองดูก็ได้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่ผมส่วนตัวปิดไปแล้ว2จี้แล้วก็โอกาสน่าจะได้ใช้พอสมควรนะครับเพราะว่าตัวในอนาคตนะครับมันจะ warp บ่อย แล้วก็เรื่องของการที่ทำลายเกาะมันน่าสนใจตรงที่ว่าเกาะส่วนใหญ่ก็มีไว้สำหรับการเตะการ skill ยุนรังนะครับ ก็น่าสนใจที่ว่าถ้ายุนรังใส่ก็น่าจะกันการเรียกในแถวหรือว่าการตกหมอกแล้วก็กลับมาได้ดีพอสมควรนะเพราะตกหมอกมาปุ๊บหรือว่าถ้ามันจะกระโดดต่อก็ดึงมาได้แต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยไปนิดนึงนะครับก็ถ้ามีเวอร์ชันซูเปอร์นะบวกตัวนี้ให้สัก 20% ก็ไม่น่าเกลียดนะครับหรือเป็นนี้40 20เงี้ยเป็น60มันก็ไม่น่าเกลียดอ่ะอันนี้มันเท่าไหร่วะ50ก็แล้ว65ก็แล้ว65นี่โอกาสติดน้อยมากด้วยในเซิร์ฟแบบนี้นะฮะก็อยากให้ GM ได้เอาไป คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนิดนึงว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปหรือเปล่ามึงให้ใครเล่นวะหรือเปอร์เซ็นต์น้อยมันติดบ่อย ถ้าบอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยติดบ่อยในเซิร์ฟเนี้ยผมว่าปัญหาไม่ใช่ปัญหาจากการเปอร์เซ็นต์น้อยปัญหามันเกิดจากระบบสุ่มมึงที่มึงมีปัญหาจริงๆเกมนี้ไม่มีปัญหาเรื่องระบบสุ่มอย่างมากไม่รู้ว่าเป็นจุดขายหรือยังไงนะครับแต่การทำแบบนี้ทำให้ผู้เล่นจะลดน้อยลงมากอย่างน้อยก็ฝากฟังไว้บ้างก็ดีเขาพูดไว้นะครับว่ามันเป็นยังไงผมเลิกเล่นมา2รอบแล้วนะครับเพราะว่าเกมระบบสุ่มเหี้ยนะครับเอาพูดตรงๆเลย แต่ก็ยังอยากเล่นเพราะเกมมันสนุกนะครับแล้วก็ผู้เล่นในเนี้ยก็มีความเป็น toxic ถ้าเทียบกัน toxic น้อยกว่าเกม ROV แน่นอนนะครับ จริงๆลองไปเล่นดูแล้วจะรู้ว่า toxic แม่งคนละเรื่องเลยแค่ emotion นี่กระจอก ใน ROV มีทั้งพิมพ์ มีทั้งเปิดไมค์นะครับมึงลองดูได้นะครับแต่เกมนี้มันก็แค่ emotion ก็บ่นกันแล้วแต่ก็มีหัวร้อนบ้างงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับมองในข้อดีเพื่อลบในข้อเสียก็มีผลได้อันนี้คือผมพูดในฐานะให้มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้พูดเพื่อ บูลลี่หรือไม่ได้พูดเพื่อตอกย้ำเกมนะครับงั้นก็ฝากขอบคุณด้วยฝากกดติดตามฝากกดซับตะไคร้นะครับใน YouTube นะครับส่วนใน Facebook ก็ฝากกดเขาเรียกว่า See First ติดตามแล้วก็กด Like นะครับชอบก็ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราอาจจะทำนะครับว่าช่วงนี้เบื่อมากนะครับเบื่อเกมนี้มากขอบคุณมากมากขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ไปแล้ว